สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันคลิปที่3นะคะ งานใกล้เสร็จแล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มแถวต่อไปกันเลยนะคะ แถวนี้นะคะ เราจะถักพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลงไป แล้วเราก็รูดแค่2นะคะ แล้วก็เหลือไว้อย่างนี้ค่ะ นะ แบบนี้ ทำจนครบทุกหลักเลยค่ะ ทำแบบนี้ นะคะ ครบได้ครบทุกหลักแล้ว ทีนี้เรามา ดึงให้หมดทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งปิดจบ ก็จะได้ลักษณะงานอย่างนี้นะคะ นะทีนี้เราจะข้ามมาตรงนี้ เราก็ถักโซ่5พอเสร็จแล้วมาถึงตรงกลาง มาถึงอะไรตรงกลางนะคะ ตรงนี้หลักแรก เราถัก ลงไป2ครั้ง หลักที่2ก็ถักลงไปในหลักเดิม2ครั้ง ได้4แล้วนะคะ หลักที่3ถักแค่1ครั้ง คือหลักตรงกลาง หลักที่4 2ครั้ง 2หลักนะคะ2หลักในหลักเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ถักลักษณะนี้ ในหลักนี้นะคะ เราจะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะได้9หลักนะคะ ทีนี้ก็ถักโซ่5มาถึงมุมนี้นะคะ เราก็จะถักเหมือนมุมเมื่อกี้เลยค่ะ พันหัวเข็มดึงขึ้นมา เก็บไว้ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมใช้นิ้วกลางล็อกตรงนี้ไว้นะคะ ชิ้นงานเราจะได้สวยๆนะคะ เทคนิคของเรานั่นเอง เนี่ยค่ะ ปิดจบ นี่ ลายนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะ สวย เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งๆ เป็นการปิด นะคะทีนี้เราจะไปหาหลักลายที่2นะคะ ช่วงลายที่2เราจะต่อเชื่อมลายที่2ด้วยโซ่7ได้โซ่7แล้ว เราก็จะถักเหมือนอันแรกเลยจ้ะ ถักแบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง เนี่ยค่ะ ขึ้นมาเก็บไว้ยังไม่รูดหมด นะคะ เพื่อนๆถักแบบนี้ นะคะ ถักแบบนี้ยาวไปจนจบชิ้นงานเลยนะคะ พอจบชิ้นงานแล้วเดี๋ยวเรามาดู หลักแถวต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงคะ เรามาจบแถวนี้กันนะคะ ด้วยโซ่5เรามาจบแถวพร้อมกันค่ะ ถักให้ครบทุกแถวนะคะ โอเค รวบจบหมดเลยจบได้1ครั้ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวต่อไป โซ่1แล้วก็พลิกกลับงานนะคะ แล้วก็ถัก X ลงในที่หลักเดิม เพื่อนๆเรามาถักพร้อมกันนะคะ แล้วก็ถัก X ลง โซ่ทุกโซ่ นะคะ เพื่อที่เราจะไปขึ้น หลักต่อไป X ลงไปเลยนะคะ พอ X จนครบโซ่แล้วนะคะ เรามาขึ้นต้นด้วยโซ่3โซ่3เสร็จแล้วถักลงไปในหลักเดิม 1ครั้ง แล้วก็ต่อด้วยโซ่1แล้วก็ถักลงไปในหลักต่อไปนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนถักจะถักช้าๆให้ดูนะคะ จบแล้วก็โซ่1แล้วก็ลงหลักต่อไป โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวขอถักงานไว้นิดนึง ถ้าเพื่อนๆคนไหนถักไม่ทันหรือไม่เข้าใจตรงแถวไหนนะคะ สามารถ คอมเมนต์สอบถามได้ ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และคลิปนี้มีพิเศษนะคะ ใคร คนไหนดูจบคลิปนี้ อยากได้รางวัลนะคะ ดูให้จบแล้วก็ทำตามกติกานะคะ ทีนี้เราก็จะได้งานแบบนี้ นะคะ แล้วก็ถักโซ่7แล้วนะคะ
พอได้
ม้วนหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ลงตรงกลางลายนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ถูกแล้วค่ะ โซ่7นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่7 4 5 6 7แล้วก็ถักเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนลายเมื่อกี้เลย เนี่ยค่ะ หลักแรกก็คือ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลง2ครั้งในหลักแรก อันนี้เทคนิคจำง่ายๆก็คือหลักแรกและหลักสุดท้ายลง2ครั้ง แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ทุกหลักนะคะ เนี่ยค่ะ ถักไปวนไปอย่างนี้เลยค่ะ ถักแบบนี้วนไปจนถึง ลายสุดท้ายนะคะ ใกล้จบแล้วค่ะ มีเหลืออีกแค่2แถวก็เสร็จแล้วนะคะ ปกเสื้อสวยๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าลายที่2เมื่อเราถักเสร็จแล้วมันจะมีลักษณะยังไง นะพอมาถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะ เนี่ยค่ะหลักสุดท้าย1หลักโซ่1แล้วก็ต่อด้วย ลงไปในหลักเดิม1หลัก ลักษณะชิ้นงาน นะคะเพื่อนๆลายก็จะออกแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะออกแบบนี้ โอเคนะคะ ให้เพื่อนๆถักวนไปแล้วมาจบงานแถวนี้พร้อมๆกันค่ะ เรามาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่1แล้วก็ถักพันหัวเข็ม1ครั้ง ถักทีละหลักเลยค่ะ ถ้าจบแถวนี้นะคะ เราก็จะเหลือแค่ อีกแค่1แถว แล้วก็ รวมถึง แถวจบ คือโซ่3ง่ายๆ ก็คืออีก2แถวนั่นแหละค่ะ แถวนี้จบไปแล้ว แถวนี้ถักแค่ตรงนี้นะคะ คือจบไปแล้ว ทีนี้เราจะขึ้นแถวต่อไป เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่3แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับมานะคะ พันหัวเข็มลงในช่องนี้ ช่องแรก แบบนี้นะคะ ดูช้าๆ1ครั้ง แล้วก็ลงไป อันนี้ครั้งที่2เก็บงานไว้นะคะ ยังไม่รวบ ครั้งที่3ก็จะได้ลักษณะนี้3ครั้งลงไป แล้วก็รวบค่ะ ปิดงานด้วย นี่คือ1อันนะคะ แล้วก็ ระหว่างช่องเราก็ถักโซ่2ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ลง ในช่องถัดไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนี่นะคะ นี่ แล้วก็ปิดงานได้2อันแล้วนะคะ แล้วก็โซ่2โซ่2แล้วก็ถัก ลงทุกช่องเลยค่ะ ถักลงทุกช่องช่องละ3ครั้งแล้วค่อยรวบทีเดียว นะคะ ช่องละ3ครั้งรวบทีเดียว เนี่ยค่ะ ช่องต่อไปคนถักขอถัก งานไวนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ งานเราใกล้จบแล้วผลงานเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างสวยงามขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืมใช้นิ้วกลางล็อกไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ชิ้นงานเราจะได้เท่าๆกันสวยๆ ใครอยากได้รางวัลอย่าลืมนะคะอย่าลืม ชมให้จบคลิปนี้ แล้วทำตามกติกานะคะ ใคร อยากได้รางวัลต้องชมให้จบ เนี่ยค่ะงานก็จะออกมาชิ้นงานจะออกมาในลักษณะนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปช่องต่อไป พอมาถึงตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆถักโซ่5 2 3 4 5พอได้โซ่5ปุ๊บมาเจอหลักนี้ค่ะที่มีหลักตรงกลางหนึ่งหลักอันนี้ให้เพื่อนๆพันหัวเข็มแล้วก็ถักลงไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ลงไปในลักษณะนี้จำนวน5ครั้งค่ะ 2 3 4 5พอเราครบ5แล้วเราก็ถัก 1 2 3 4 5นะคะแล้วก็พันหัวเข็มลงตรงนี้ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนลายช่องที่1อะค่ะ 3 ครั้ง แล้วก็รวบ เนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูชัดๆให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบชิ้นงานค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบชิ้นงานแถวนี้กันค่ะ
แถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายขึ้นต้นด้วยโซ่3แล้วก็ถัก อย่างนี้เลยค่ะ ถัก X ลงไปตามช่องนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก X ลงไปทุกช่อง แต่ตรงเนี้ยโซ่3ทุกอันเลยค่ะ นะคะ ถักวนไปจน จบชิ้นงานเลยค่ะ ถักให้ครบชิ้นงาน นั่นคือเป็นการ จบ ชิ้นงานนี้นะคะ พอ จบแล้วเราก็จะได้ ปกเสื้อ สวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ปกเสื้อในลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่รีดนะคะ ถ้ารีดก็จะสวยกว่านี้ค่ะ สามารถนำไปตกแต่ง เสื้อผ้า ให้ดูดีมีราคาสวยเพิ่มขึ้น นะคะ ทีนี้ใครที่ ดูจบคลิปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้ปกเสื้อสวยๆแบบนี้ ให้ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็เม้นใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ